ำหรับประโยค question tags มีช่วงหนึ่งที่ทางเพจเราทำคำถามที่เป็น question tags นะคะ ซึ่ง question tags ง่ายมาก เมื่อเรารู้จัก tense ที่ผ่านมาแล้วใช่ไหม question tags มันคือการที่เป็นประโยคข้างหน้ากับประโยคข้างหลังตัวอย่างแบบที่หนึ่งค่ะ โครงสร้างแบบที่หนึ่งนะ ประโยคข้างหน้าเป็นบอกเล่า แล้วก็ประโยคข้างหลังเป็นปฏิเสธนะคะ You are a student, aren't you? ข้างหน้า You are a student เป็นประโยคบอกเล่าปกติเลย เธอเป็นนักเรียน Aren't you เป็นประโยคปฏิเสธแล้วตามด้วยประธาน เป็นคำกริยาช่วยนั้นที่เป็นรูปปฏิเสธแล้วก็เป็นประธาน ซึ่งเราจะรู้ได้ไงจะใช้อันไหนดูข้างหน้าเลยค่ะ ข้างหน้าใช้อะไรข้างหลังใช้อันนั้นแหละนะ ข้างหน้าใช้อะไรข้างหลังใช้อันนั้นแหละนะ แต่ว่าเป็นรูปปฏิเสธนะ สลับกันนะ คือข้างหน้าเป็นปฏิเสธข้างหลังเป็นบอกเล่า ข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังเป็นปฏิเสธค่ะ เวลาที่ใช้ประโยครูปแบบเนี้ย มันจะเป็นการถามแบบเหมือนภาษาพูดว่าแบบ คุณเป็นนักเรียนใช่ไหมคุณเป็นนักเรียนใช่ปะ You are a student, aren't you? มันจะไม่ต้องเป็นการตั้งคำถามแบบตั้งประโยคคำถาม Are you a student? อันนี้มันจะเป็นแนวภาษาพูดนิดหนึ่ง ซึ่งมีโอกาสที่เราจะเจอใน conversation นะคะ หรือถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ แบบที่สองข้างหน้าปฏิเสธข้างหลังก็เป็นบอกเล่าค่ะ He doesn't like pizza, does he? She is coming, is she? They haven't completed this project, have they? นะคะ คือจะเป็นคำถามประมาณว่าใช่ไหมเออ เป็นแบบนี้ใช่ไหม เธอจะมาใช่ไหม เป็นประโยคแบบที่เป็นภาษาพูดนะคะ ซึ่งถ้าเป็นข้อยกเว้นมีนะ มีข้อยกเว้นนะคะ คือถ้าเมื่อไหร่เป็น I am นะคะ ประโยคด้านหลังอ่ะ เราจะใช้ aren't I ระวังดีๆนะคะ I am a teacher, aren't I? Let's go ถ้าเจอคำว่า let's let's นี่เป็นการชวนค่ะ Let's go let's go ก็คือแบบเป็นการชวน Let's go to the movie, shall we? เราจะใช้คำว่า shall ค่ะ แล้วถ้าเป็นประโยคคำสั่งอะไรคือประโยคคำสั่งคะ ประโยคคำสั่งคือประโยคที่มันไม่จำเป็นต้องมีประธานขึ้นต้นด้วยคำกริยาได้เลย ก็คือ open the door นี่คือประโยคคำสั่งเนาะ open the door แต่ถ้าเป็นคำสั่งแล้วอยากจะให้เป็น question tags นะคะ เราจะใช้คำว่า open the door, will you? ใช้คำว่า will you? She likes นี่คือ verb ช่องที่หนึ่งดังนั้นเราจะตามด้วยกริยาช่วยที่เป็น verb ช่องที่หนึ่งค่ะ ก็คือ do does do does นะ แต่ประโยคข้างหน้าเป็นบอกเล่าเนาะ ขอเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์บวกเป็นประโยคบอกเล่า ข้างหลังเลยต้องเป็นประโยคปฏิเสธค่ะอ้าวมอง ปฏิเสธแน่นอนแหละ แต่ว่าเราจะใช้ do does do และอ้าว แล้วจะใช้อะไรล่ะ จะใช้ doesn't does เป็น doesn't นะคะ ส่วน do เป็น don't นะคะ ให้เป็นประโยคปฏิเสธเอาแล้วเราจะใช้อะไรล่ะ เราก็ดูประธานเราสิ ว่ามันต้องคู่กับอะไร ดังนั้นก็คู่กับ doesn't ค่ะ ข้อที่ 2 they haven't เอาดูกริยาช่วย haven't have นะ ดังนั้นใช้ have นะคะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเลือกใช้อะไร They haven't finished their homework yet จุดจุดจุด they ดังนั้นข้างหน้าเป็นประโยคปฏิเสธไปแล้วข้างหลังจะเป็นปฏิเสธซ้ำไม่ได้ตัดทิ้ง แล้วเราใช้อะไรเอ่ย have ข้างหน้า have ข้างหลังก็ have นะคะแต่คนละทิศทางกันนะข้างหน้าปฏิเสธข้างหลังก็เป็นบอกเล่านั่นเองโอเคนะ เอาแล้วถ้าสมมติว่าเป็นกริยาช่วยที่เป็น modal verb ล่ะคะโอ้ถ้าเป็น modal verb ทำไงดู can อ่ะดังนั้นนี่ก็เป็นกริยาช่วยใช่ไหมคะ ข้างหลังเราก็ใช้ can เหมือนกันค่ะ แต่อย่าลืมเรื่องของการที่ประโยคข้างหน้าเป็นประโยคปฏิเสธข้างหลังเป็นบอกเล่านะคะ เราต้องใช้ cannot แต่ในนี้มี cannot ไหมไม่มี มี can't ค่ะ ตอบ can't. He can speak English fluently, can he? นะคะ